สวัสดีครับ เจออีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD นะฮะ วันนี้เป็นวันที่ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะฮะ วันที่เท่าไหร่ วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด นะฮะ เจ็ด กันยาอีก สี่ วันจะถึงวันตึกถล่มครบรอบ เอ่อ สิบเก้า ปีนะฮะ สองพันหนึ่ง อ่ะ อ่ะ ครบรอบ สิบเก้า ปี เพราะปีหน้าก็ ครบรอบ ยี่สิบ ปีด้วยกัน วันนี้เป็นวัน Labor Day หรือว่าวันแรงงานแห่งชาตินะฮะ ข้าราชการอย่างจ่านี่ก็อยู่ทั้งหมด สี่ วันด้วยกันนะฮะ แล้วก็อยู่ตั้งแต่วันศุกร์ จนถึงวันจันทร์ แล้วพรุ่งนี้ก็กลับไปทำงาน ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะฮะ แต่ว่า เลยถือโอกาสวันนี้วันอยู่กับครอบครัว วันอยู่กับ ชบาไหมลูก ชบามา มามา วันอยู่กับน้องหมานะฮะ น้องหมาไม่ให้อุ้ม ก็อยู่กับครอบครัวฮะ แล้วก็ใช้เวลาแล้วก็ ไม่ได้จะออกไปอัดคลิปที่ไหนก็เลยว่าเออวันนี้มาทำคลิป มาหวัดดีกับทุกคนก่อนหวัดดีกันครับ หวัดดีก่อนอืมหวัดดีก่อน หวัดหวัดดีก่อนลูกหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีทุกคนก่อนหวัดดีครับ อืม หมาดื้อโอเค นั่นคือชบาฮะก็โอเคโอเคป้าจะทำคลิปไปนี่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  อย่ามากวนมากวนอ่า ก็ไม่ได้ไม่ได้จะออกไปที่ไหนฮะก็เลยว่าอยู่กับครอบครัวอยู่กับน้องหมาอยู่กับภรรยาของจ่าแล้วก็ถือโอกาสนี้มาทำคลิปขอบคุณ FC นะฮะที่ใจบุญใจดีโอ้ยใจดีใจดีขนาดครับโอ้ย บ่เคยปบบ่เคยปะใจดีแต่แต่นะฮะ ส่งสิ่งของมาให้จ่านะฮะก็ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าสิ่งของที่ FC ส่งมาให้จ่า มีอะไรกันบ้างนะฮะก็ เต็มไปหมดเลยฮะก็ยังไม่ได้เปิดถุงเปิดถุงเดียวฮะแต่ยังไม่ได้เปิดดูก็เดี๋ยวเราดูกันฮะเอ่อเรามาดู ซองแรกนะฮะ ของคุณ วอสแนกนะฮะ นี่ต้องเป็นของพี่แนตตี้แน่ๆเลยฮะพี่แนตตี้ส่งมาให้ โหส่งแบบแพ็กเกจอย่างดีเลยเนี่ย โอ้ยขอบคุณครับพี่ เอ้ย ไม่ เราถือว่าเรามาแลกกันฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวจ่า หาสิ่งของแลกกับพี่แนทแล้วกันนะฮะ ถ้าจ่าจำไม่ผิดนี่ต้องเป็นของพี่แนทแน่ๆเลยฮะ อ่า FC ฮะถ้าจ่าพูดชื่ออะไรผิดไปขอกราบอภัยด้วยนะฮะ เอ่อ โอเค เปิดดูกันเลยครับ โอ้โหแน่นหนามาก นี่ ทาดา โอ้โห ว้า ว้า ไม่รู้อ่านออกหรือเปล่า ส่งทางอากาศ ส่งทางอากาศนะฮะ ว้า โอ้ ชอบเลยฮะเนี่ย ชอบ โอ้โหกลิ่นหอม นี่ ว้า เขียนว่าส่งทางอากาศ นาวิก นาวิกโยธิน <laughs> ไม่ใส่ไม่ได้เลยนะฮะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะฮะจ่าไม่ได้ชีกงชีกออะไรนะฮะมันไม่ใส่มันก็ไม่ใช่จ่าเนาะ แหม โอ้โห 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 ฟิต ฟิตเลยฮะฟิต ฟิต ฟิตเลยครับฟิตฟิตเลยฮะฟิตโอ้โห สวยเลยฮะสวย โอ้โห พี่นะครับ ขอบคุณมากเลยฮะ ส่งมาจาก เวอร์จิเนียนะฮะรัฐเวอร์จิเนียโอ้โห ขอบคุณมากเลยฮะ อยู่ดีๆก็มีเสื้อภาษาไทยมาเต็มเลยเนี่ยโอ้โหผมแบบ ตื้นตันใจมากพี่ขอบคุณมากเลยขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆฮะโอ้โห ไม่รู้จะรีวิวยังไงแล้วเนี่ยแบบเสื้อเนื้อผ้าโอ้โหแน่นไปหมดเลย นี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่แค่นี่แค่นี่แค่รีวิวอันที่หนึ่งจาก FC นะฮะส่งมาให้นี่ เดี๋ยวจ่าจะจัดไปให้งามๆฮะแบบมันมันฟิตมากเลยดูแบบโอ้โหแขนแบบ มันเข้าเลยเนี่ยมันไม่ใหญ่ไม่เกินไปมัน โอ้โหมันฟิตมากเลยอ่ะมัน perfect มากเลยอ่ะทั้งลำแขนทั้งอกทั้งไหล่ทั้งโอ้โห โอ้ย มันดีขนาดเนี่ย แล้วเสื้อดำด้วยจ่าชอบเสื้อสีดำนะฮะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปฮะ FC คนที่สองฮะ จากพี่พวง พยม จ่าอ่านชื่อผิด มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะฮะ เลยต้องอ่านตามนี้ ถ้าจ่าพูดผิดไปขอกราบอภัยด้วยนะฮะ ผมเรียกชื่อว่าพี่พยมแล้วกันเนาะ โอ้ ขอบคุณมากเลยฮะ อันนี้ส่งมาจากเทนเนสซีนะฮะ โอ้โห มึงตะเบะอีกรอบนึงครับ ทั้งพี่เนตตี้กับพี่พยมขอบคุณมากเลยฮะ ได้มาแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ของชิ้นต่อไปของ FC จ่าใจดีใจบุญมากๆเลยเนี่ย เดี๋ยวจ่าจัดกลับไปงามๆเลยฮะ มาดูครับ นี่ฮะ ฉีกเลย ฉีกฉีกฉีก โอ้ เสื้ออีกแล้ว โอ้โห ปะ นี่ของกองทัพบกอเมริกาฮะ อันนี้จ่าเห็นแล้วรู้เลย Fort Campbell นะฮะ Home of หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือว่า Airborne หนึ่งศูนย์หนึ่ง โอ้โห เสื้อ บ้านของอ่าบ้านของหนึ่งศูนย์หนึ่ง อยู่ที่เมือง เคนทักกี้ ค่าย Fort Campbell โอ้โห ไม่ใส่ไม่ได้นะฮะ จะ ขออนุญาต naked อีกทีนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเปลือยเปลือยอีกทีนะฮะ ใครก็ ใครไม่อยากเห็นความน่าเกลียดน่าชังของจ่าก็ปิดตานะฮะ มา ไหนๆก็มาแล้ว โอ้โห โอ้โห มา โอ้โห ว้า มีปงมีป้ายยังไม่ได้ทันถอดเลยเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณจริงๆเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดคืนไหมฮะ มี โอ้โห ชอบมากๆเลยฮะ จาเนี่ยนะ โอเค เสื้อแบรนด์เนมมันมีอยู่แล้ว มี มีอยู่แล้ว บูเบอรี่เอ้ยไอเอ่อเสื้อผ้าชานงชาแนลเสื้อผ้าอ่าไอพวกภรรยานี่ซื้อจัดมาให้เต็ม แต่จ่าเขาบอกเลยว่า ปีปีนึงใส่ครั้งสองครั้ง แต่ไอเสื้อพวกเนี้ย จ่าใส่แบบ บ่อยมาก บ่อยมากๆเลยฮะ แล้วก็ นี่เป็นเสื้อผ้าที่จ่าขอเลือกใส่มากกว่าเสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือว่าพวกมียี่ห้อ พวกเงี้ยมันมันได้ใจดีฮะ โอ้โห ขอบคุณมากเลยฮะ ขอบคุณมากเลยครับพี่พยม ขอบคุณมากเลยครับ นี่แค่สองชิ้นนะเนี่ย หัวใจจ่าจะวายตายแล้วเนี่ย คือมันแบบ ลองนึกภาพดูดีฮะ เอฟ ซี สองสามคนหรือสี่คนเนี่ย แล้วก็น้องคนที่อยู่เมืองไทยที่เป็นนาวิกโยธินเนี่ย ส่งของมาให้เนี่ย ไม่รู้จักกันมาก่อน ไม่เคยเจอหน้า ไม่เคยเจอตา และจ่าไม่เคยส่งของอะไรให้เขาเลยอ่ะ มันซื้อใจมาเลยอ่ะ ทั้งที่เขาไม่รู้จักเรามาก่อนน่ะ เขาเราก็รู้จัก เขาก็รู้จักเราผ่านจาก Facebook แล้วส่งของให้ คือมันซื้อใจจ่าไปเลยเนาะ โอ้โห นะฮะ ของชิ้นที่สองก็ส่งมาจากเทนเนสซีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูของชิ้นที่สามกันฮะ จะแอบเปิดมาก่อนนิดหน่อยแล้วฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันมีอะไรข้างในเนาะ นี่ และของชิ้นที่สามคือนี่ฮะ ไม่ใช่ฮะ อันนี้คือกันนะฮะ กัน กันไม่ให้มันแตกนะฮะ เขาก็มีเศษกระดาษเข้าไปนะฮะ อ่า ให้มันซอฟๆว้า สบู่ สบู่ คลอโรฟิล โอ้โห <laughs> ผิวหนังจ่ามันด้าน ผิวหนัง ผิวหนังจ่ามันดำ เดี๋ยวขัดนี้เข้าไปสบู่คลอโรฟิล ผิวหนังจ่าต้องเนียนและหล่อ ขายของใครชอบให้รีวิว ไม่ใช่ฮะ พี่เขาไม่ได้ของ ไม่ได้ส่งมาให้รีวิวฮะ ส่งมาให้ใช้โดยเฉพาะฮะ โอ้ ขอบคุณมากเลยฮะเนี่ย เดี๋ยวจ่าไปลองดูฮะ แล้วยังไงเดี๋ยวหน้าตาจ่าหล่อเหลาขึ้นนะ จะสี่สิบละ เดี๋ยวอาจจะใช้นี่แบบให้หน้ามันเด้งดึงดึงดังกันได้ เดี๋ยวจ่ามาบอก โอ้โห นะฮะ มีอะไรเนี่ย ช่วยบำรุงผิวให้สดชื่น เนียนนุ่ม ชุ่มชื้นผิว โอ้โห นะ โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ส่งมานะฮะ ไหนลองมีอะไรอีกไหมมีอะไรกันอีกฮะ โอ้โห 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 เฮ้ย ปลาดุก ปลาดุกหัว โอ้โห ปลาดุก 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 <laughs> อะไรเอ่ย ว้า งงครับ งง จ่าก็งงครับ และมันคือ โอ้โห แตกแล้วฮะ แต่ไม่เป็นไร มันไม่ได้แตกหมด มันแค่รั่วมานิดหน่อย แต่ว่ากลิ่นเหมือน ต้องดูก่อนนะฮะ ว่ามันคืออีหยังเนาะ เออกลิ่นเหมือนใน มัน มันห้องว่ากลิ่นอย่างก็ มันกลิ่นเหมือนไอ้เนี่ยครับ เหมือนแม็กกี้อ่ะ บ้านเราเวลากินไข่ดาวอ่ะ เอฟ ซี จ่าส่งมาอะไรครับเนี่ย โอ้โห ว้าซอสกะเพราสำเร็จรูป อือหือ มา ต้องดูหน้ากันหน่อย โอ้โห มาไหนๆก็มาถึงที่แล้ว ไม่มีกะเพรา กะเพราหายาก ไหนๆน้ำซอสมันก็ เล็ดไหลไหลเล็ดมาก่อนละจ่าแอบเปิดเลยครับ อืม มันต้องได้ มันต้องได้ นะฮะ ให้ดูอีกทีฮะให้ดูอีกทีครับ โอ้โห ซอสกะเพราสำเร็จสูตรผัดกะเพราพริกแห้ง <laughs> จ่า ลองหน่อยแล้วกันครับไหนๆก็มาถึงนี้ละมือเลอะละ โอ้โห ซีดซาดซาดซีดเผ็ดได้ใจ โอ้โห เอฟ ซี จ่าส่งเสื้อมาสองตัว แล้วก็ส่ง ซอสกะเพราสำเร็จรูปนะฮะ แล้วก็สบู่ เดี๋ยวหน้าใสขาวเมื่อไหร่จ่าบอกนะฮะแล้วส่งมาจาก พี่ ส่งมาจากเท็กซัสนะฮะ จ่าอ่านชื่อไม่ค่อยออกนะฮะ อาทิทิยา คุณพี่อาทิทิยานะฮะ พี่ๆทั้งสามครับ ของสินของสองสิ่งสินน้ำใจพวกนี้จ่าขอน้อมรับและขอบคุณงามๆครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเราต้องแลกกันนะฮะเพราะว่าจ่าจะไม่เป็นผู้รับอย่างเดียวเรามีรับเราต้องมีเป็นผู้ให้นะฮะและจุดประสงค์ก็คือว่า พี่น้องครับ เมื่อท่านได้เป็นผู้ให้แล้วมีความสุขกับการเป็นผู้ให้เนี่ย เมื่อนั้นแหละฮะมันมันคือความสุขที่ความสุขที่แท้จริง เราเป็นผู้รับตอนนี้จ่าเป็นผู้รับและจ่าพร้อมที่จะเป็นผู้ให้เสมอจ่าขอ น้อมรับสิ่งของพวกนี้แล้วพร้อมที่จะเป็นผู้ให้นะฮะขอบคุณพี่ๆทั้งสามนะฮะ ส่งมาจาก เวอร์จิเนีย เท็กซัสและก็เทนเนสซีนะฮะเป็นพี่น้องคนไทยในอเมริกาที่มีน้ำใจ ไมตรีที่แสนงาม ขอให้เรา คบกันไปนานๆและส่งของมาให้จ่ายเออไม่ใช่ โอเคครับขอบคุณของสินสินน้ำใจนี่ฮะแล้วก็คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระนะฮะแต่เอาน้ำใจล้วนๆมาฝากนะฮะ ได้เห็นน้ำใจของคนไทยในอเมริกาที่ส่งให้ต่อกันและมีให้ต่อจ่านะฮะ เอฟ ซี จ่าขอขอขอบคุณครับแล้วยังไงเดี๋ยวจ่าส่งของกลับไปให้เป็นสินน้ำใจจากจ่าให้พี่ๆทั้งสามนะฮะ ยังไงวันนี้จ่าขอตัวลาก่อนนะฮะแล้วยังไงถ้าชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe นะฮะวันนี้จ่าขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับผม